ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม แถลงผลงานสัปดาห์เดียว ไล่ปิดเฟซบุ๊กหมิ่น ข่าวปลอมบิดเบือนเพียบ ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม รายงานสรุปผล ตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบสอง กันยายน พบว่ามีข่าวปลอม ปรากฏในโลกโซเชียลถึง ยี่สิบสี่ เรื่อง ข่าวบิดเบือน สี่ เรื่อง ส่วนใหญ่กว่าร้อยละหกสิบเอ็ดเป็นเรื่องนโยบายของรัฐ เช่น การรับเงินเยียวยาของกลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ และข่าวรมต.ต่างประเทศ ปฏิเสธวัคซีนบริจาคโมเดอร์นา ยังมีกรณีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ขับรถพุ่งชนกลุ่มผู้ชุมนุม แล้วมากระทืบซ้ำ ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตแล้ว และกรณีเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน สลายการชุมนุม ทำให้รถประชาชนพลิกคว่ำ เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้จัดอยู่ในหมวดข่าวปลอมด้านความสงบและความมั่นคง ขณะที่ร้อยละ สามสิบห้า เป็นนโยบายการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และสุขภาพ ส่วนร้อยละ สาม เป็นหมวดภัยพิบัติ